ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Channel อยู่ผมอาจารย์ศิตภัทรหรือว่าหมอแมนพลังเลขครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับนะเป็นเลขเด่นสูตรแรกของงวดเลยนะครับนะที่จะนำมาฝากพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็เป็นงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่า ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับโอ้โหแค่ชุดหลักเนี่ยก็มาแบบตรงๆแล้วนะครับแต่ก็มาในส่วนของเลขด้านบนนะครับหมอแมนให้ไปก็คือ 462 นะฮะ ตัดเล่นเนี่ยก็จะมี 62 ก็จะมี 46 42 62 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับไปเข้าเลข 62 นะครับก็คือเป็นด้านบนนะ2ตัวด้านบนรางวัลที่1นะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่มีรางวัลให้ รางวัลที่แบบอย่างเป็นทางการเนาะให้เราลุ้นกันนะครับ แต่ก็เป็นอันรู้กันนะครับว่าเป็นเลขที่ท่านสามารถไปลุ้นได้ตามช่องทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ แต่สำหรับในงวดถัดไปนี้นะต้องบอกนะว่า ทางรัฐบาลก็มีการเพิ่มรางวัลเข้ามาแล้วนะครับ เป็นรางวัล3หลักกับรางวัล2หลักนะแบบสลับกันนะภาษาชาวบ้านก็เรียกแบบทั้งตรงทั้งโต๊ดนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็คือว่าอ้างอิงจากรางวัลที่1นะครับก็คือมีทั้ง2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนนะครับอันนี้เราสามารถพูดกันได้แล้วนะ แบบว่า ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถเข้าไป ซื้อสลากกันได้นะครับในแอปเป๋าตังนะแอปเป๋าตังนะครับตอนนี้มีสลากมาแล้วนะก็เป็นช่วงทดลอง6เดือนนะแต่คิดว่าน่าจะได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับขอให้ทำระบบให้มันดีๆเนาะ คราวนี้เนี่ยเราก็สามารถที่เอาเลขเนี่ยไปลุ้นได้นะนอกจากลุ้น สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยในส่วนของรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวแล้วเนี่ยก็ยังสามารถลุ้นนะครับรางวัลเลข ท้าย เขาเรียกว่าเลข2หลักกับเลข3หลักนะครับที่อ้างอิงตามรางวัลที่1ก็คือ2ตัวบนกับ3ตัวบนเนี่ยได้ด้วย คราวนี้แบบถูกกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> นะครับเขาเริ่มจำหน่ายก็คือ17ตุลาคมนะครับเริ่มจำหน่ายนะครับก็อ้างอิงผลรางวัลของงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ นะคราวนี้ก็แหมหากินง่ายขึ้นหน่อย <laughs> นะครับไม่หรอกจริงๆก็สามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำหน่อยนะครับสำหรับคราวที่แล้วนะครับก็เลขเข้าไป62นะครับแล้วก็ยังมีชุดแผงที่หมอแมนให้ด้วยนะครับเลขยามนำโชคคราวที่แล้วเนี่ยชุดหลักเนี่ยให้ไป462นะครับแล้วก็ชุดแผงเนี่ยมี695เมื่อจับตัวเลขนะครับทั้ง2ชุดชุดหลักชุดแผงเนี่ยมาโยงกันนะครับจับชนเลขนะครับเขาเรียกว่าชนเลขกันนะครับก็จะมี ชุดหนึ่งที่เป็น692นะครับ ปรากฏว่าถ้าท่านจับโยงแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันไปตรงกับเลข3ตัวด้านบนก็คือ962นะครับนะอันนี้จะเป็นโต๊ดแต่ถ้าเกิดท่านเล่นแบบ6กลับนะครับอย่างที่หมอแมนเคยบอกเคยสอนไปนะถ้าเล่นแบบ6กลับเนี่ยท่านจะถูกตรงเลยนะครับก็คือเลข962นั่นเองนะครับ <laughs> เป็นยังไงล่ะ นะเดี๋ยว skill นี้นะเราจะได้ มาใช้กันแล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้นนะหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการนะออก สลากนะครับ2ตัว2หลักและ3หลักตอนนี้ต้องเรียกแบบนี้ก่อนนะครับ2หลักและ3หลักนะครับอ้างอิงตามรางวัลที่1เราจะได้ใช้ skill ตรงนี้มากขึ้น skill ในการ พลิกเขาเรียกว่ากลับให้ครบ6กลับเนี่ยใครที่ทางกลับไม่เป็นยังทำไม่เป็นนะเดี๋ยวต้องมาสอนกัน <laughs> นะครับเอาละตอนนี้นะครับก็ เข้าสู่นะครับในส่วนของเลขยามนำโชคในงวดนี้กันบ้างงวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าไปแบบตรงๆปังๆกันเลยนะครับก็เรียนย้ำกันอีกสักครั้งนะครับ ศาสตร์เลขยามนำโชคเนี่ยนะครับ เป็นศาสตร์ที่ได้รับการประยุกต์ขึ้นมานะครับจากเรื่องของดวงดาวจากเรื่องของโหราศาสตร์นะครับจากเรื่องของยามนะครับดวงยามต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจับ3อย่างมาประยุกต์เข้าหากันนะครับโดยหมอแมนเป็นคน คิดค้นการประยุกต์นี้ขึ้นเองนะก็ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับเพราะนั้นถ้าท่านไปหาที่อื่นที่ไหนเนี่ยนะครับก็จะไม่มีแบบนี้หรือว่ามันจะไม่มีใครใช้หลักการนี้นะครับอันนี้ต้องเรียนย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นศาสตร์ที่คิดขึ้นมาใหม่โดยนำของเก่าเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมาผสมผสานมาประยุกต์ให้เกิดศาสตร์ใหม่ขึ้นมานะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแต่พูดกับผู้ที่ชื่นชอบก็แล้วกันนะครับ สูตรการหาตัวเลข <coughs> จากดวงดาวเนี่ย มันมีหลายสูตรหลายศาสตร์ แม้กระทั่งสูตรที่ไม่เกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยก็มีเยอะนะแต่สำหรับหมอแมนนะเป็นเขาเรียกว่าผู้ศึกษาโหราศาสตร์นะครับก็จะต้องยึดหลัก นะในการหาเลขมาจากดวงดาวทางโหราศาสตร์ <laughs> ที่ถนัดนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับโดยศาสตร์เลขยามนำโชคนี้นะครับก็ถ้าท่านเห็นที่อื่นที่เป็นลักษณะนี้แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดเองนะเขาอาจจะแบบ อาจจะนำไปประยุกต์ใหม่ก็ได้นะอันนี้ไม่ได้ว่ากัน <laughs> นะครับเอาล่ะครับเข้าสู่เนื้อหาของเราครับถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับวันนั้นตรงกับวันศุกร์นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยเราเนี่ยแทนด้วยเลข6นะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วถ้าท่านจะแผลงท่านสามารถแผลงได้ทั้งเลข4แล้วก็เลข9นะครับ เลข6เนี่ยเลขวันศุกร์นะท่านสามารถแผลงได้เป็น4หรือเป็น9ก็ได้นะครับแผงเป็น4ก็ตามคู่ธาตุแผงเป็น9ก็ตามหลักการความคล้ายนะครับมันกระดกหัวเนาะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยถ้าใครแผงจาก6เป็น9เนี่ยนะครับอย่างคนวันศุกร์เนี่ยหมอแมนให้เลขไปก็คือ916จัดอันดับไว้เป็นคนอันดับที่1ที่จะมีโชคสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยให้เลขไป916ปรากฏว่ามันจะมีรางวัลเลขท้าย3ตัวชุดหนึ่งครับออก919นะครับก็ถ้าท่านแผลง6เป็น9เนี่ย3ตัวแตกเลยนะครับการแผลงเลขบางทีมันก็มีประโยชน์นะครับก็สำหรับคนที่มี ทุนทรัพย์ บริหารจัดการต้นทุนตัวเองได้นะครับก็ว่ากันไปส่วนคนที่มี ทุนทรัพย์จำกัดเราก็เล่นตามที่เราบริหารความเสี่ยงได้นะครับอ่ะคราวนี้นะครับวันนั้นตรงกับวันศุกร์ นะครับก็คือเลข6แล้วก็ท่านจะแผลงเป็น4หรือว่า9นะครับคุณภาพของดาวศุกร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นประเกษตรอยู่ในเรือนมรณะดวงเมืองนะครับอยู่กับพระเกศนะครับอยู่กับดาวพุธด้วยนะครับถามว่ามันมีซีนมีความโดดเด่นไหมมีซีนนะเพราะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนเลือกเลขยามนะครับก็เลขยามก็เป็นยามศุกร์เนาะ ก็ มาจริงๆก็คือเลข6เนี่ยเลข62ก็มาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังน่าจับตามองอยู่สำหรับเลข6นะ หมอแมนมองว่าก็ยังน่าจับตามองอยู่แล้วรอบนี้ออกวันศุกร์นะครับใน ยามที่สลากออกนะครับจะไปออกยามอาทิตย์นะยามอาทิตย์นะครับหรือว่ายามสุริชะ ยามอาทิตย์สุริชะเนี่ยจะมี อยู่3ยามยามต้นยามกลางยามปลาย ยามสุริชะที่เป็นยามมงคลก็คือยามตัวกลางนะครับอาทิตย์ตัวกลางนะโดยความหมายนะครับในการหลักการพยากรณ์เนี่ยให้ความหมายไว้ก็คือว่า อาทิตย์ตัวกลางเนี่ยเขาบอกว่าญาตราเดินทางดีทั้งหน้าหลัง ไปได้ไข่เต่าเป็นทองทั้งรังยามนี้ดีจังเลิศข้างยาตรานะครับก็เรียกสั้นๆว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นยามที่ ได้ไข่เต่าเป็นทอง ได้ไข่เต่าเป็นทองนะครับ ในอีกตำราหนึ่งเนี่ย ตำรายามอีกตำราหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดนิดนึงนะครับนะมีรายละเอียดเยอะ ยามอีกตำราหนึ่งก็บอกว่ายามอาทิตย์ตัวกลางเนี่ยเป็นยามดีนะครับเขาเรียกว่าเป็นยามที่พรานป่าได้เนื้อมาฤคีนะครับ คือมาฤคีเนี่ย เปรียบเสมือนว่าเป็นกวางคือเป็นสัตว์ป่าที่คล้ายๆกวางนะพวกตระกูลกวางพวกละมั่งอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะแบ่งเป็นมฤคกับมฤคีนะครับหรือจะเรียกว่ามฤคามฤคามฤคีก็คือตัวผู้ตัวเมียนะครับมฤคีเนี่ยก็แปลว่าตัวเมียนะครับก็เหมือนเป็นสัตว์ที่มีมูลค่าเนาะเอาเนื้อมากินได้เอาหนังไปขายได้นะครับเพราะฉะนั้นพอยามตัวนี้นะครับเป็นยามของการออกล่านะครับใครที่ออกล่าใครที่แบบ ใช้ การ take action นะครับไปทำกิจธุระอะไรบางอย่างก็มักจะได้ผลตามที่ต้องการ นะครับเป็นยามอาทิตย์ก็คือต้องเป็นผู้นำนะครับมีจิตใจที่ห้าวหาญกระตือรือร้นทะเยอทะยานนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นยามที่ดีเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยในเรื่องของยามความหมายยามเนี่ยดีแล้วส่วนในเรื่องของยามที่ดีเนี่ยหมอแมนเคยบอกแล้วว่าถ้าตกยามดีมีโอกาสที่เลขนั้นจะมาแบบตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเลขยามอาทิตย์ก็คือเลข1นะครับถ้าท่านจะแผลงนะครับก็ต้องแผลงเป็นเลข7นะซึ่งเป็นยามคู่ธาตุนะเป็นเลขคู่ธาตุนะเป็นคู่ธาตุไฟนะครับ อันนี้ในส่วนของเลขยามนะครับต่อมาเนี่ยเลขดาวย้าย เลขดาวย้ายเนี่ยก่อนสลากออกมีดาวย้ายทั้งหมด3ดวงนะครับอันนี้เราไม่นับรวมดาวจันทร์นะเรานับแต่ดาวใหญ่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยดาวจันทร์เนี่ย ในช่วงวันนั้นเนี่ยโคจรอยู่ในราศีตุลเนี่ยนะครับถามว่าได้เกณฑ์ไหมก็ได้เกณฑ์เป็นจุลจักรนะครับแต่ว่า ก็ถือว่า ไม่ได้มีความ แรงหรือโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้องว่ากันตามตรง นะฮะมันไม่เหมือนรอบที่แล้วอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเป็นเทวีโชคมันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยตรงหมอแมนถึงได้เลือกดาวจันทร์นะครับแล้วดาวจันทร์เลข2ก็มาจริงๆนะฮะกับเลข62เห็นไหมเพราะฉะนั้นการพิจารณาคุณภาพของดวงดาวอันนี้มันสำคัญเหมือนกันนะครับ ดาวดวงแรกที่ย้ายเนี่ยคือ17ตุลาคมเลยนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์นะฮะยกย้ายนะครับย้ายไปเนี่ยเข้าสู่ราศีตุลเป็นนิดนะครับ ก็แปลว่าต่ำต้อยด้อยค่าเนาะถามว่ามีซีนไหมก็มีซีนในระดับหนึ่ง นะครับดาวดวงที่2วันที่19ตุลาคมดาวอังคารย้าย อังคารเนี่ยนะครับ ยกย้ายออกจาก มุมองศาที่สัมพันธ์กับดาวเสาร์นะครับเข้าสู่ราศีกรกฎนะธาตุน้ำนะครับราศีแม่ธาตุด้วยถามว่า มีซีนไหมก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าย้ายเข้าสู่ราศีทวารถึงแม้ว่าจะไม่ตรงธาตุตัวเองสักเท่าไหร่นะครับก็ เอาว่าทดไว้ในใจแล้วกันนะครับดาวอังคารย้ายนะครับ และที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือ วันที่24นะครับตุลาคมก็คือดาวพุธยกย้ายนะครับดาวพุธยกย้ายเนี่ย เขาย้ายไปนะครับเข้าสู่ ตำแหน่งราศีพิจิกนะครับย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ เป็นราศีธาตุน้ำ แล้วดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวธาตุน้ำ นึกออกไหม ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำครับแล้วไปเจอกับดาวศุกร์คู่ธาตุก็เป็นคู่ธาตุน้ำเหมือนกันอยู่ในราศีธาตุน้ำนะครับไปเจอกับพระเกศด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่า ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุด แล้วถือว่าย้ายไปเนี่ยมีซีนมีอิทธิพลพอสมควร นะครับวันนั้นทักษะนะครับ ของดาวพุธเนี่ยก็สวยงามเลยนะครับเพราะว่า ทักษะวันเป็นมูละและทักษายามเนี่ยเป็นสีสีเนี่ยแปลว่าเงินแปลว่าสิริมงคลนะครับ ดูแล้วเนี่ยตัดสินใจไม่ยากอยู่แล้วนะตัดสินใจไม่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ดาวที่ย้ายเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับเว้นเสียแต่ว่าท่านอยากจะเล่นเลข2นะครับ ท่านก็จะต้องพิจารณาดาวจันทร์ที่ยกย้ายเนี่ยวันที่31นะครับ31ตุลาคมนะจันทร์เนี่ยย้ายนะ8โมงเช้าเลยนะครับ 8 โมงครึ่งนะก็เว้นแต่ว่า ท่านจะเล่นดาวจันทร์นะเป็นดาวที่ย้ายใกล้สลากออกมากที่สุดเนาะแต่หมอแมนก็มองว่ามันไม่ได้ Impact มากเท่าไหร่นะครับ ก็ ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับประจำวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับหมอแมนก็เลือกเป็น614นะครับ614อันนี้คือเลขชุดหลักนะครับใครที่อยากจะลุ้นแค่ชุดเดียว นะครับไม่อยากจะแผลงจะแปลงอะไรมากนะครับเสี่ยงสตุ้งสตัง เยอะอะไรอย่างนี้นะครับก็ เลือกเลข614นะครับเลือกเป็นชุดหลักชุดเดียวเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนใครนะครับสามารถบริหารจัดการทุนทรัพย์ของตัวเองได้อยากจะลุ้นอยากจะมีตัวเลขมาลุ้นเพิ่มนะครับเพิ่มโอกาสนะในการที่ถูกสลาก นะครับท่านก็ลอง นำชุดแผงนะชุดแผงชุดแปลงเนี่ยไปพิจารณาดูด้วยนะครับจับเลขมาชนกันนะชนเลขเข้าไปนะครับชุดแผงก็คือ976นะ976นะครับเราถ้าเกิดสมมุติว่าเอาง่ายๆว่าเราตัดเลขที่มันซ้ำกันไปถ้าเราไม่เล่นเบิ้ลเล่นหามนะซึ่ง ถามว่ามองข้ามได้ไหมเบิ้ลกับหามเนี่ยมองข้ามไม่ได้นะคราวที่แล้วเล่นซะจุกเลยนะครับจูนจูน <laughs> 0-0นะฮะ เบิ้ลมาแบบนี้ แล้วก็หลายๆงวดเนาะที่เป็นเลขด้านบนเนี่ยมี606นะครับมี662นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันเป็นเลขหามเลขเบิ้ลมันมีมาเรื่อยๆครับมันมองข้ามไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ตัดเลข6ไปตัวหนึ่ง นะเราก็จะมีเลข5ตัวในการลุ้นเห็นไหมก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันขึ้นอยู่กับการบริหารต้นทุนของเราอะฮะถ้าเรา บริหารต้นทุนได้เรามีต้นทุนแค่นี้นะครับเรากำหนดไว้บางคนไม่อยากให้เล่นเกินมีงบ 1,000 เล่นไม่เกินอย่างนี้ มีงบเท่าไหร่อ่ะบางคนอาจจะมีเยอะกว่านั้น 4-5,000 ไม่อยากให้เกินนี้ อะไรแบบนี้ครับมันอยู่ที่เรานะฮะเพราะนั้นชุดหลัก614ชุดแผง976สามารถ พิจารณาตามที่ท่านชอบได้จับชนเลขได้โยงเลขได้ตามที่ท่านชอบเลยนะครับก็หวังว่าท่านจะจับถูกนะฮะ คราวที่แล้วนะครับก็มีคนได้962นะครับแต่เขาได้ไม่เยอะเพราะว่าเขาต้องเล่นกระจายหลายตัวนะครับส่วนคนที่ได้เลข62ก็มีเยอะนะครับเพราะว่าเลขยามชุดหลักเนี่ย462นะหมอแมนให้ไปนะครับแล้ว62เนี่ยแค่ตัดเล่นเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับนะก็ได้แล้วนะครับ <laughs> เอาล่ะรอบนี้ยังไงก็ขอให้ท่านเนี่ยนะครับหยิบจับตัวเลขตัวไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ